นุ่มแต่มั่นใจ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าคุณอยากเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร ทั้งที่โลกทั้งใบกำลังบอกให้คุณอยู่นิ่ง ๆ และอย่าเพ้อเจ้อ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ งั้นคุณอาจจะเข้าใจโจนาทานลิฟวิงสตันนางนวลได้ดีกว่าที่คุณคิด นี่ไม่ใช่แค่นิทานเกี่ยวกับนกนางนวล แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่จะปลุกความฝันในตัวคุณให้ลุกเป็นไฟอีกครั้ง ไฟ ในโลกของนกนางนวล การบินไม่ใช่ศิลปะครับ มันคือแค่วิธีไปหาอาหาร จบ แต่ไม่ใช่สำหรับโจนาธาน นางนวลหนุ่มที่ไม่อินกับการจิกปลาสักเท่าไหร่ สิ่งที่เขาหลงใหลคือ ความเร็ว ความสูง และการควบคุมตัวเองบนท้องฟ้า เหมือนเด็กที่ไม่อยากทำการบ้าน แต่กลับนั่งทดลองจรวดตอนตี 2ก่อแทบ ทุกวันโจนาธานซ้อมบินอยู่คนเดียว ตีกับลม กระแทกพื้น ท้องฟ้าไม่ใช่เรื่องสนุก แต่เขาไม่หยุด จนวันหนึ่ง สภานกนางนวลก็จัดหนัก พวกเขาประจาศว่าโจนาธานคือตัวประหลาด และขับไล่เขาออกจากฝูง คือในยุคนั้น ถ้า Facebook มีนกนางนวลกลุ่มโจนาธานคงโดนเตะออกแถมโดน report โพสต์อีกแน่ ๆ <laughs> ถูกขับไล่แต่ไม่หมดใจ โจนาธานออกบินไปเรื่อยๆ จนเขาเจอกับกลุ่มนางนวลที่เชื่อในเสรีภาพ นั่นแหละครับ เขาได้เจอพี่เลี้ยงนางนวลที่สอนว่าการบินที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ทางกาย แต่คือจิตวิญญาณ โจนาธานฝึกบินในระดับที่นกธรรมดาไม่มีวันเข้าใจ เขาบินด้วยใจ และที่สำคัญ เขาเริ่มเข้าใจตัวเอง ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือเป้าหมายของการมีชีวิต คอมเมนต์วรรคทองหนึ่งบทที่โลกควรจดจำ เธอไม่ใช่ร่างกายนี้ เธอคือแนวคิดอิสระ คือความปรารถนาที่จะโบยบินไปยังเสรีภาพ แปลจากต้นฉบับนะครับ You are not a gull. You are an idea, a limited idea of freedom and flight. ลองฟังดีๆ อีกทีนะครับ คุณไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสิ่งที่คุณเป็น แต่คุณจะจำกัดตัวเองด้วยสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็นต่างหาก หลังจากบินถึงจุดที่ไม่มีนกนางนวลใดเข้าใจ เขาไม่ได้เลือกอยู่คนเดียว เขากลับไปหาฝูงครับ กลับไปหานกที่เคยขับไล่เขา เพื่อสอนพวกเขาให้บิน เพื่อแบ่งปันความอิสระที่เขาได้มา แม้จะโดนปฏิเสธอีกครั้ง แต่เขาเชื่อว่าวันหนึ่ง คนที่พร้อมจะบินก็จะมาเขาเอง และนั่นคือสิ่งที่เขากลายเป็น ไม่ใช่แค่นางนวลแต่เป็นครู หลายคนกลัวที่จะโดดเดี่ยว เลยเลือกที่จะไม่ฝัน หลายคนกลัวผิดหวังเลยไม่กล้าบินสูง แต่เรื่องของโจนาธานกำลังบอกคุณว่า ไม่ผิดเลยที่คุณจะเป็นคนแปลก ถ้าสิ่งที่คุณแปลกนั้น คือการเป็นคุณที่แท้จริง สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดยังเป็นแค่เศษเสี้ยวของเรื่องเท่านั้น ถ้ามีโอกาสผมแนะนำอย่างแรงว่าให้ลองหาซื้อเล่มเต็มมาอ่านเถอะครับ บางประโยคอ่านแล้วน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวเลยจริง ๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ